ฮัลโหล
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ วิโคก Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวิโคก Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวิโคก Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ Big Coke Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการสตรีมเกมนะครับไปในหลายๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ Twitch นะครับหรือว่า Nimo หรือว่าเอ่อ Mixer นะครับหรือว่าแอปอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเราใช้บริการกระจายวิธีสัญญาณของเซิร์ฟเวอร์ทาง Restream ไอ โอ นะครับและ Restream ไอ โอ เนี่ยจะทำการกระจายสัญญาณไปยัง YouTube Facebook แล้วก็ Twitch หรือว่า Nimo นะครับพร้อมๆกันนะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะเสียตังค์นะครับเดือนละ สิบเก้า ดอลลาร์นะครับเป็นแบบ Personal หรือว่าเป็นแบบผู้ใช้ส่วนบุคคลนะครับก็จะใช้ได้จำกัดนะครับก็แค่ สาม ช่องทางนะครับ หนึ่งถึงสาม ช่องทางนะเท่านั้นนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีกันเลยนะครับท่านผู้ชมขั้นแรกนะครับให้เข้าลิงก์ Restream ไอ โอ นะครับที่ผมแปะไว้ทางด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับเข้ามาก่อนแล้วก็ทำการสมัครนะครับใครที่ยังไม่สมัครก็ทำการกด sign up ไปนะครับตรงนี้นะครับปุ่มสีฟ้า sign up ไปนะฮะเพื่อที่จะสมัครนะครับส่วนใครที่สมัครแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับของผมจะล็อกอินนะครับเพราะว่าผมสมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็กดล็อกอินเข้าไป จากนั้นนะครับจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้มานะท่านผู้ชมก็วิธีการแรกนะครับให้เราทำการ add channel ก่อนนะท่านผู้ชมก็ไปกดที่คำว่า add channel นะฮะ แล้วก็ขั้นแรกนะครับให้เราทำการเลือกช่องทางที่เราจะสตรีมไปนะครับผมจะเลือกไว้ สาม ช่องทางนะครับ Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Twitch ผมก็จะเลือก Facebook ไปนะฮะอันแรกนะครับแล้วก็กด connect Facebook นะฮะ ปึ๊บก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มากดคำว่าดำเนินการต่อ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่า สาธารณะนะฮะท่านผู้ชมกดคำว่าสาธารณะนะแล้วก็กดตกลง แล้วก็กดตกลงอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับมันจะขึ้นเป็น edit channel setting ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นยังเป็นส่วนบุคคลอยู่นะครับก็คือมันจะส่งสัญญาณไปยัง Facebook ส่วนตัวเราก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ผมแนะนำนะครับให้เลือกเพจนะครับก็คือเป็น Public Page นะฮะอย่างนี้นะฮะอันนี้ให้เลือกเพจตัวเองนะท่านผู้ชมให้เลือกเพจตัวเองนะของผมเป็น Big Coke Channel ก็จะเลือกไปนะครับจากนั้นนะครับกด Save นะฮะท่านผู้ชม หนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นมานะครับให้เราอัปเกรดนะฮะอัปเกรดก็คือจ่ายเงินนะครับท่านผู้ชมให้เราทำการไปจ่ายเงินก่อนนะครับก็ให้เลือกไปนะครับว่าต้องการจะนะครับติดได้อย่างเดียวเป็นเพจของขั้นต่อมานะครับก็เป็นการ add channel เพิ่มนะฮะท่านผู้ชมผมก็จะ add channel เพิ่มผมก็จะไปเลือก YouTube นะครับแนะนำให้เป็น YouTube Streaming Now นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ แล้วก็เลือกเพจของเรานะครับ กดอนุญาตนะฮะ จากนั้นมันจะขึ้นมาเป็นสองช่องทางแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นสองช่องทางแล้วนะครับโอเคนะครับถ้าหากใครที่ต้องการที่จะเพิ่มอะไรอย่างอื่นเข้าไปก็ไปกดที่คำว่า add channel ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitch Mixer นะครับหรือว่าแหล่งสตรีมมิ่งต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะไม่มีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับตรง stream อะไรพวกนี้นะฮะก็ครับถึงจะเพิ่ม channel เพิ่มแบบผมได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะสตรีมไปยัง Facebook บนเพจได้ด้วยนะฮะก็วิธี วิธีการต่อมานะครับก็ไปที่โปรแกรม โอ บี เอส ของเรานะครับ เปิดโปรแกรม โอ บี เอส ขึ้นมานะฮะ ใครที่ stream บน โอ บี เอส ก็ใช้วิธีตามผมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับ ก็ให้เราทำการไปที่คำว่าตั้งค่านะฮะท่านผู้ชมของผมเนี่ยเข้าเกมมาอยู่ ผมก็จะไปที่คำว่าตั้งค่านะครับ ด้านมุมล่างขวามือนะท่านผู้ชม กดเข้าไปนะครับ ขั้นแรกนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ไปเปลี่ยนภาษานะครับ ตรงทั่วไปหรือว่า general ตรงบรรทัดแรกนะครับ ตรงนี้นะฮะให้เลือกเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ เลือกลงมาเป็นภาษาไทยนะฮะ แล้วก็กดตกลงแล้วก็นำไปใช้แล้วก็เข้าโปรแกรมมาใหม่นะครับ ส่วนใครที่ปรับตั้งเสร็จเรียบร้อยเลือกเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วให้มาที่คำว่า Stream นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็มาที่คำว่าบริการนะครับ หรือว่ากำหนดเองนะฮะ เลือกคำว่ากำหนดเองนะครับ เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม เราก็กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ Restream นะฮะ จะเห็น Restream ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็น อาร์ ที เอ็ม พี นะท่านผู้ชม เราก็ก๊อปบรรทัดแรกมาใส่ก่อนนะครับ ก๊อปบรรทัดแรกมานะฮะ มาใส่ที่ โอ บี เอส ของเรานะครับ ใส่ที่บรรทัดแรกนะฮะ แล้วก็กลับมาหน้าต่างเดิมนะครับ อ่า ก๊อปบรรทัดที่สองนะครับ กด Copy ไปเลยนะฮะ Copy ไป แล้วก็กลับมาที่ โอ บี เอส ของเรานะฮะ ลากแล้วก็ใส่ใหม่นะฮะ จากนั้นกดคำว่านำไปใช้นะครับ กดตกลงนะครับ แล้วเราก็ลอง stream ดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเปิดหลาย ๆ หน้าต่างให้ดูนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเปิดหลาย ๆ หน้าต่างเลยนะ โอเคนะครับ ผมก็จะทดลองยิง stream ดูนะครับท่านผู้ชมก็วิธีการก็คือมาที่ โอ บี เอส ของเรานะครับ แล้วก็กดคำว่าเริ่มสตรีมมิ่งนะฮะท่านผู้ชม ผมจะกดคำว่าเริ่มสตรีมมิ่งไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็รอมุมด้านล่างนะครับ จะขึ้นคำว่า Live นะฮะมาอยู่นะครับ บอกสถานะว่า Live แล้วนะฮะแล้วก็มีอ่า bitrate อยู่นะครับ ผมตั้ง bitrate ไว้ หกพัน นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นสีเขียวคือคงที่ดีนะฮะ ก็จะกดย่อลงหน้าต่างลงมานะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับว่า Facebook ของผมแจ้งเตือนแล้วนะฮะตอนนี้ แจ้งเตือนมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูที่ YouTube ของเรานะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ YouTube ก็ขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับด้านข้างนะครับ ตรงเอ่อ Restream ไอ โอ ที่เราเปิดไว้นะครับ มันเป็นเบราว์เซอร์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะทำการบอกสถานะต่างๆอ่ะ resolution ก็คือความละเอียดนะครับ เอฟ พี เอส เท่าไหร่ก็คือ หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็จะมี bitrate เราอยู่ด้วยนะท่านผู้ชม ทีนี้มันก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะ stream เกมนะครับ หลายช่องทาง ช่องทางตรงนี้ก็เป็นช่องทางเสริมได้เป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชม ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการ stream นะครับหลายช่องทางนะครับ สามารถไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Restream ไอ โอ ไว้ให้นะครับด้านล่างคลิปนี้นะครับแต่สำหรับหากใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Big Coke Channel เพื่อได้ทำคลิปดีๆและมีประ
อย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดมีพี่น้องหลายท่านครับสอบถามว่าการแชร์ YouTube ลง Facebook เนี่ยทำได้หรือเปล่าคำตอบคือทำได้ครับไม่ผิดกฎนะครับและมีวิธีการอย่างไรเนี่ยถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับแชร์แบบไหนดีนะก่อนอื่นเลยครับนี่ เราจะดูว่าเราจะแชร์แบบไหน เราต้องดูก่อนครับ เป้าหมายของเราเนี่ยเป็นเป้าหมายอะไร ในที่นี้ก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยต้องการยอดวิว หรือว่าเราต้องการให้คนเห็นโพสต์เยอะๆอ่ามาดูกันครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการยอดวิวใน YouTube นะครับ ให้เราเนี่ยครับเอาลิงก์ YouTube เนี่ยวางลงไปตรงๆเลย เห็นไหมครับ นี่ครับเอาลิงก์ YouTube นะวางลงไปตรงๆเลย ก็จะขึ้นหน้าต่างไอ้เจ้าตัว YouTube มานะ ซึ่งตรงนี้ครับต้องระวังดีๆ บางครั้งครับ มันก็ขึ้นหน้าต่างใหญ่แบบนี้ นี่หน้าต่างแบบนี้นะครับ แบบใหญ่แบบนี้ หรือบางครั้งครับ มันไม่ขึ้นหน้าต่างใหญ่แบบนั้น มันอาจจะขึ้นเป็นวิดีโอหน้าต่างเล็กๆ แบบนี้ พร้อมรายละเอียด หรือว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นอะไรเลย ซึ่งตรงนี้ครับผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเราเนี่ยครับไม่สามารถไปจัดการอะไรมาได้สักเท่าไหร่ เพราะว่าทางนี้เนี่ยเจ้าตัว Facebook เป็นคนจัดการเองครับผมนะซึ่งวิธีการที่หลายคนหรือหลายช่องเนี่ยแนะนำว่าอาจจะเอาไปทำแบบนู้นทำแบบนี้ แล้วทำให้หน้าต่างของเจ้าตัว YouTube มันใหญ่นะครับ วันนี้อาจจะใช้ได้ผ่านไปสัก สาม เดือนอาจจะใช้ไม่ได้ก็เป็นไปได้ เพราะว่า Facebook มันเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ตลอดเวลาเลยนะครับผมนะซึ่งถ้าเราเอาคลิป YouTube ไปวางลงไปใน Facebook เนี่ยครับ เราก็ยังคงได้ยอดวิวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าคนดูคลิปเรา สามสิบ วินาทีเราก็จะได้ หนึ่ง วิว เช่นนั้นเองนะครับ อันนี้คือเป้าหมายแรกคือเราต้องการยอดวิว ต่อมาครับเป้าหมายที่สองครับก็คือเราต้องการให้คนเนี่ยเห็นโพสต์ที่เป็นวิดีโอของเราเยอะๆ จุดประสงค์ก็คือเราต้องการที่จะขายสินค้าหรือบริการนั่นเองครับผม วิธีการนะครับก็คือให้เราทำการอัปโหลดคลิปของเราครับขึ้น Facebook ตรงๆเลยนะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสที่คนเนี่ยจะเห็นโพสต์ของเรามากขึ้น เพราะว่าณตอนนี้ครับปีมีขึ้น Facebook ตรงๆเลยนะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสที่คนเนี่ยจะเห็นโพสต์ของเรามากขึ้น เพราะว่าณ
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเคยทำคลิปการ live streaming ไปหลาย ๆ ทางพร้อม ๆ กันนะฮะด้วยโปรแกรม Nginx เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะฮะทีนี้แม้ว่าวิธีการนั้นนะครับ มันจะประหยัดทรัพยากรเครื่องก็ตามทีนะครับ มันมีวิธีการ setup ที่ค่อนข้างยุ่งยากมาก ๆ นะฮะแล้วก็ถ้าใครเซตแล้วไม่ได้มันก็จะไม่ได้เลย มันอาจจะติด firewall ติดนู่นติดนี่หลาย ๆ อย่างนะครับ ฉะนั้นในวันนี้นะฮะเนื่องจากว่าหลาย ๆ คนคงจะได้ทำการอัปเกรดเครื่องไปแล้วนะครับ เครื่องในวันนี้เนี่ยก็น่าจะแรงกว่าในสมัยก่อนมากๆนะฮะแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตที่ดีมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาติดตั้งปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำการ live stream ไปหลาย ๆ ที่พร้อม ๆ กัน ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ ผมขอ mention ถึงทุกคนไว้ก่อนว่าวิธีการนี้นะครับเป็นการใช้ปลั๊กอินนะฮะเพื่อที่จะทำให้เราสามารถไลฟ์ไปหลาย ๆ ที่พร้อม ๆ กันโดยอาศัยกำลังเครื่องของเรา เพียงแค่เครื่องเดียวนะครับ ฉะนั้นยิ่งเรามี stream มากเท่าไหร่ คือไปหลายช่องทางมากเท่าไหร่ มันจะต้องใช้กำลังเครื่องของเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะครับ จะไม่เหมือนวิธีที่เป็นตัว Nginx ที่กิน bandwidth มากขึ้นเพียงอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่ากินกำลังเครื่องน้อย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือกินกำลังเครื่องเยอะขึ้น แล้วก็กิน bandwidth เยอะขึ้นไปด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าใครเครื่องไม่แรง วิธีนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณนะครับ เครื่องผมเนี่ยตอนนี้นะฮะเป็นตัว Ryzen เจ็ด นะครับ Gen หนึ่งนะฮะ ซึ่ง Gen หนึ่งน่าก็เพียงพอที่จะไลฟ์ไปประมาณ สองถึงสาม ที่พร้อมๆกันแล้วนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยเป็น NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ แรม สามสิบสอง กิก จะขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะฮะที่ใครอยากจะรู้ถึงการใช้งาน โอ บี เอส ในระดับลึกๆนะฮะ สามารถมาดูที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับ เว็บไซต์นี้ชื่อว่าเว็บไซต์ Site Project นะครับของอ่าพี่ที่ Site Project ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปที่โฟลเดอร์ โอ บี เอส ก่อนปึ๊บผมจะติดตั้งไว้ที่ Drive C โปรแกรมนะครับ แล้วก็ โอ บี เอส Studio นะครับ เราก็ extract ไฟล์นะฮะ มาลงที่โฟลเดอร์ตัว โอ บี เอส Studio ของเรานะครับ ปล่อยให้มัน extract ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมได้ทำการติดตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นผมจะไม่ทับไฟล์มันไปนะฮะ ในกรณีที่ทุกคนยังไม่เคยลงมาก่อนนะครับ ก็ place ไฟล์ไปตามปกตินะฮะ เอาละทีนี้เมื่อเราทำการเปิดโปรแกรม โอ บี เอส ขึ้นมานะครับ มันก็จะปรากฏหน้าต่างออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ติดตั้งปลั๊กอินเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีตัว Dock ตัวหนึ่งนะครับ ปรากฏขึ้นมาที่ด้านซ้ายของจอ Dock ตัวนี้นะครับจะชื่อว่า Multiple Output นะฮะ ซึ่งไอตัวนี้แหละที่เราจะทำการ add target นะฮะ เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เรา add เอาไว้นะฮะในตัว output ของ โอ บี เอส เอาไว้แล้วนะครับ ที่ต่างว่าถ้าหากว่าผม set โอ บี เอส ให้ไลฟ์ไปที่ Facebook นะครับ ตัว Multiple Output จะสามารถช่วยให้ผมไลฟ์ไปที่อื่นๆได้ อย่างเช่นผมอยากจะไลฟ์ไป YouTube ผมก็จะทำการ add ที่ตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ ถ้าหากว่าใครเปิดโปรแกรมมาแล้วไอ้ตัวนี้มันไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ ลองไปที่ View นะครับ แล้วก็ Dock แล้วก็ Multiple Output ตรงนี้นะฮะ ตัว Dock ที่ชื่อว่า Multiple Output ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเซตตัว Stream นะครับเป็น Facebook